<coughs> เฉลยครับ ผมมีวิธีแก้ปัญหา รักสามเศร้า ผมยกตัวอย่างเช่น บ้านที่มีครอบครัวสมบูรณ์แบบ ก็ในกรณี เหมือน ฝั่งหญิงปุ๊บได้แฟนกับผู้ชาย ผู้หญิงเนี่ย ที่ว่าได้แฟนกับผู้ชายพ่อแม่ชอบจัดหาแฟนที่ ฟังดีๆนะ มีการมีงานดีหน่อย และก็อีโก้สูง มันมักจะเป็นอย่างนี้ปัญหามัน ผม เองก็เกิดมาในครอบครัวที่ เป็นแบบนี้แหละประมาณนี้ แล้วก็มีแม่ เป็นเหมือนแฟนผมเลย ผมเลยหาวิธีแก้ ก็สรุปก็ได้ผลสรุปว่า แม่แกก็ไปได้พ่อผม แล้วด้วยอีโก้ ไอ้เรื่องแบบ ใช้เงินน่ะพ่อก็เป็นคนหาเงินเก่งหน่อย ก็ จะประมาณแบบ ไปทำงานกลับมาปุ๊บแม่ก็เอาตังค์ยึดเอ้า แล้ว ทีนี้ตังค์นั่นน่ะ อย่าว่ากันนะแบบเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย พอพ่อไม่มีตังค์ หรือตังค์หมด แม่ ก็ด่าพ่อ แล้วพ่อ ก็ต้องไปลงเรือหาปลาหาอะไรมา แล้วในที่สุด บทสรุปพ่อ หายสาบสูญ หมายถึงตายนั่นแหละแล้วทีนี้ แกก็แบบ เว้งว้างไหมแล้วทีนี้ก็ด่าลูก ด่าอย่างงู้นอย่างนี้ด่าอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้นี่เหมือนกันเลยครอบครัวผมยกตัวอย่าง ผมเลยศึกษาหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ จิตวิทยาไหมหรือไม่ก็เป็นบาปกรรมที่ว่าทำมาตั้งพ่อแต่แม่เนาะ แล้วทีนี้แม่แกไปได้แฟนใหม่ ไอ้ผมเองน่ะก็วัยรุ่นแบบห้าวจัด ต่อยพ่อตัวเองเว้ย คนหนึ่งแล้วคนสองคนสาม เออเว้ยแล้วทีนี้ แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วแกก็โกรธผม แกเอาคืนนะแกบอกให้ อะไรวะผมได้แฟนแล้วแกไม่ชอบสักคนนะ ประมาณว่า กลัวมันเป็นเหมือนตัวเองไหม ประมาณนี้ครับแล้วทีนี้ผมก็เลยมีวิธีแก้ปัญหา แบบนี้ สำหรับผม ในเรื่องมือที่2ที่3นี่แหละ คือ ผมได้แฟนมา เนี่ยคนที่มีปัญหากันเนี่ย3คนละ คนแรกมีลูกด้วยกัน แล้วก็เลิก เพราะเงิน ตอนนั้นผมยังไม่มีอะไรไม่มีการไม่มีงาน ผมหลังชนฝาผมเสพยาเสพติดแบบหมุนหัวไม่ขึ้น หันหัวไม่ขึ้นขนาดหนักเลย แล้วผมก็ มีเพื่อนไอ้เพื่อนคนหนึ่งอ่ะ มันมาบอกผมว่า ไอ้อั๋น เอ็งเนี่ยเหี้ย ลุกไปทำงานผมก็เลย กระตุกลุกขึ้นมา มาเปิดอู่ทำโดมที่ไร่นาตามคลิปที่ว่าเล่ากันมาแหละ อันนี้เรื่องจริงทุกอย่างเลยผมจะพูดให้ฟัง ผมก็ทำมาเรื่อยๆโดยที่ว่า ญาติพี่น้องอ่ะลุงสิงห์ที่เนี่ยที่แกให้ผมเอารถเกี่ยวมาทำให้ สั่งไว้ก่อนเสีย1 วัน เหมือนฝากไว้ แล้วแกก็ ไปเลย ผมก็มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์มาแต่กับแกแหละก็หลังชนฝาเนาะ แล้วมีตาคนหนึ่งอ่ะในบ้าน ชื่อว่าอะไรวะ พ่อไอโบ แกบอกว่ามึงเชื่อมเหล็กดีขนาดนี้มึงทำไมไม่ปะผุทำสีวะตอนนั้นทำสีไม่เป็น ก็ตอนนั้นเล่นกีตาร์ด้วยเนาะ หลังจากเรียนป.ตรีมา เล่นกีตาร์ ผมก็เหยื่อรายแรก พิวิทย์ ไม่ได้ประจานนะพี่ฟังแล้วก็อย่างหัวเราะ ผมทำไม่เป็นนั่นนะสารภาพเลย ด่าผมก็ด่านะ ผมก็มาทำให้ แต่สีเนี่ย ไปถามร้านสีอย่างพี่ตั้มเนี่ย พี่ตั้มร้านสีก็เป็นนักดนตรีเหมือนกัน ไปหลอกถามแก พี่มันผสมยังไงยัง พี่แกก็บอกว่าอ่านตามข้างกระป๋องเลยน้อง ผมก็ฝึกมาพ่นทีแรกนี่ดูไม่ได้ครับ อย่าว่ากันนะเจ้าของรถคันแรกหนาเตอะนั่น แล้วก็ ด้วยแบบห้าวไงห้าวจัดเนี่ยแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเรื่อยๆปวส ปวชเนี่ย แล้วก็หัดประกอบเครื่อง นี่เหยื่อรายแรกรถเกี่ยวคันนี้แหละ ผมทำอยู่3 วัน สำเร็จไว้ เหมือนแบบ ตัวเองเป็นนักดนตรีไหมแล้วมันจดจำอะไรได้ง่ายอะความอะไรวะ สมองมีรอยหยักEQ สูงนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ประกอบรถเกี่ยวคันนี้มา ก็เกี่ยวได้มาถึงทุกวันนี้แหละไม่พัง10 กว่าปี17แล้วก็อัดทั้งนั้นเลยมีแต่คนขับบ้าๆบอๆผมตัวหนึ่ง แล้ว พอ เนี่ยผมก็มาผมไปทำงานนะแต่งานอะไรไม่ต้องรู้ อยู่โคราช แล้วไปเจอ พนักงานอบต.ชื่อไอ้หน่อง อันนี้ฝากไว้นะฝากไว้ให้คิด ไอ้หน่องก็เหมือนกัน มีปัญหากันเรื่องเงินไม่บอกรายละเอียด ก็ ตอนนั้นน่ะ ผม เหมือนพี่เขาเตือน ไม่งั้นมึงเสร็จประมาณเนี้ยโดนหาบอะไรเงี้ยแล้วผมก็ขับรถตีกลับเลย ตอนนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่ง คู่กันเนี่ยแหละที่มาพร้อมกับ แฟนผมตอนคนที่มีปัญหาตอนนี้เอาอีกแล้วเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย พี่เขาเป็น อะไรวะ ผู้ประกอบการไหม อยู่ที่ ขอนแก่นชื่อพี่ดาว พวกนักดนตรีรู้จักกันห้ามพูด คนใหญ่ <laughs> คนโตอยู่ แกก็สอนผม เนี่ยแบบกรณีแบบ แฟนแกเพิ่งเสียเนาะ คือแฟนแกเป็นคนควบคุมกิจการแบบเครื่องเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็นี่ด้วย แล้วแกต้องมาแบกเองแล้วทีนี้มีไอ้หนุ่มไหนไม่รู้มาหลอกแกเอาเงินแกไปแล้วแกก็น้ำตาร่วงเลย แล้วตอนนั้นน่ะผมอกหักพอดี กลับมาเนี่ยร้องไห้ตามคลิปเลย <laughs> แล้วแกก็มาปลอบ แล้วก็มาเนี่ย มีไอ้นี่ มีพี่ชัยที่มาต่อรถดำถูกช่วง ตอนนั้นมาทำปั๊มไหม ปั๊มดีเซลแล้วทีนี้สมองทื่อทำไม่จบ คือไม่ได้มีความละเอียดเนี่ยอะไรละจับปรับยัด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  ประมาณนั้น ตอนนั้นอะ แล้วผมก็บอกว่าหาแฟนให้หน่อยพี่ผมไม่ไหวแล้วว่ะทำงานไม่ได้ เขาก็ หาติดต่อเนี่ยแหละแล้วทีนี้ผมก็จีบมันเร็วไงพี่3 วัน ด้วยที่ว่า3 วัน คือเขาก็อกหักลูกเสียเนาะ มาแล้วก็แบบคบซ้อนเหมือนเดิมแหละไอเนี่ยปัญหาเนี่ยปัญหากับแม่ผมไอเดียวกันเนี่ยผมเลยสะกิดใจนิดๆผมก็เลย ไปเยี่ยม โทรจีบแหละที่แรกไม่ชอบกันด่ากันด้วยซ้ำ คืออีโก้แบบมัน เจ็บปวดกับผู้ชายมาเยอะเนาะเอาจริงๆอะ ไอตอนนั้นผมยอมรับว่าผมหลงมากแบบใครก็ได้วะมาวะ ผมไปรับที่บ้าน ไอรถฟอร์ด 2.2 อะ ขับ ไปรับที่บ้านเลยนะแล้วพ่อกับแม่แกมาดูหน้าตา <laughs> ไอ้เนี่ย คือตอนนั้นผมใช้เงินล่อไงเอาตรงๆนะอย่าโกรธ คือทำงานพวกนี้เงินมันหนาอยู่แล้วแหละหนามากด้วย ก็ เข้าใจว่าเขาก็คงไม่ได้รักผมตอนนั้นคือเขารักเงิน ชอบเงินแหละกับหน้าตาทางสังคมเนาะ เอาจริงๆนะ ปัญหานี้มันแก้ยากสำหรับสังคมเรา ที่แตกแยกกันเห็นโพสต์กันนะ เรื่องนี้ทั้งนั้น พี่ฟังนะ ผมใช้วิธีไอตอนนั้นนะผมหลงหัวปักหัวปั๊มแล้วก็พามันไปซื้อรถโย่งอะรถล้อรถโย่งที่ว่าตัดใบอะ คิดตามเนี่ยไอ้คันที่ผมไปตัดใบแล้วก็ฉีดปุ๋ยอะทำ แต่รถผมอะ มันเครื่องระเบิด สี่แยกเราได้นอนค้างคืน มันจะเหลือแล้วครับผมก็เลยมาขอ ตอนนั้นแม่ไม่ชอบเขา มาขอผมก็ ไม่ได้ยืมเนาะเอาเงินมาเลย 15,000 พอแล้วก็บอกว่าจะใช้ให้ไอ้คำนี้แหละที่มันติดสมองเขาแล้วมั้ง จะใช้ให้แบบ เรื่อยๆผมก็เลยไป แม่ก็ไม่ชอบเนาะ ผมก็ต้องย้ายไปอยู่นู่น อยู่นู่นสักพัก มันมีกลิ่น ประมาณนี้แหละเหมือนกันเริ่มแล้ว ประมาณว่าถ้าไม่มีตังค์แล้วมึงตายประมาณเนี้ย เหมือนตอนนี้ที่เป็น หาทางแก้ คิดย้อนคิดย้อนคิดย้อน ผมจะบอกให้ตอนที่ไป อะไรวะไปโคราชไปวัด อะไรวะบนเขาไว้ ตอนนั้นน่ะแกทักผมแกบอกว่าบรรพบุรุษ ติดเวรติดกรรมอะไรไม่รู้มีตัวอะไรเดินมาข้างหลังแกถอดให้คือตอนนั้นคือไปซ่อมรถของหลวงพ่อคูณ เราจะเอาเข้าพิพิธภัณฑ์ ไอ อะไรวะผู้ใหญ่ กำนันป๋อง นี่ไง พี่สารวัตรชอบไปยิงนกกันนะ คิดถึงนะพี่ถ้าเข้ามาดูคลิป ไอ้น้องก็ไม่เป็นไรให้อภัย คือมันเป็นช่วงแหละกรรมใครกรรมมันผมได้แค่มอง ตอนนี้ผมแบบ ทะลุปูโป่งคือไม่ได้อะไรมากมาย คือผมหาวิธีแก้ปัญหานี้อยู่ ก็ บทสรุปก็คือ ผมเริ่มวางแผนยกอู่มาข้างนอก ตั้งแต่นู่นเลย ผมไม่ได้ใช้อารมณ์ ผมตั้งแนวคิดไว้ ไม่บ่น ทำ เอาความดีเข้าแลก ทีนี้ ปั่นปุ๋ยเอ้ย หาตังค์นั่นนู่นนี่ เลี้ยงลูก ใช้วิธีเอาความดีเข้าแลกดู แล้วเขาก็ยังเข้าใจว่าแบบเขาลืมไง ว่าเขาเคยได้ตังค์แล้วเขาไม่ได้เห็นความดีแล้ว จุดเปลี่ยนจุดพีคก็คือเวลาตอน 1 ปีผ่านไปโอเคเขายังเป็นเหมือนเดิมออกมานี่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมฟัง นี่ละจุดพีค ออกมานี่รายได้ดีนะ แต่ไม่เหลือ เพราะอะไร คือเขาเคยได้เหมือนเดิม แต่เขาเริ่มมองความดีที่ทำมา ผมก็เลยตัดสินใจปล่อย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 หน่อย แล้วก็ยุยุแย่ๆตะแคงรั่วหน่อยฟังนะ มันพีคตรงนี้ แล้วไอ้เนี่ยมันติดนิสัยเดิม เหมือนคนที่ผ่านมาเลย แบบทะเลาะกับแฟนวิ่งเข้าห้องปุ๊บแล้วก็แชทหาคนนั้นคนนี้ปึ๊บละเหยื่อของผมอะไอ้ผู้ชายคนนั้นอะมือที่สามมึงนี่แหละ ฟังไว้เด้ออีพอ มันก็จะเป็นประมาณกูอยาก กูจะมึงเอาเงินล่อใช่ไหมมึงว่าไอ้นี่มีปัญหาการเงิน ขอโทษล่องรถก็ไม่ได้เยอะเท่าผมหรอกเชื่อเหอะหมอก็ไม่ได้เยอะเท่าหรอกบอกไว้เลยหมอฉีดซ่อมต้นละ 2,500 เว้ยวันหนึ่งซ่อมรถ ประเด็นเศรษฐกิจช่วงนี้มันฝืด คือแต่ก่อนนะเศรษฐกิจมันดีแล้วมันเฟ้อไงมันเคยใช้เงินเยอะแล้วนี่มันอยู่ไม่ได้ฟังแล้วมันก็ต้องไปแบบขอจากคนนั้นคนนี้นู่นผมก็ทำเฉย อยากจะบอกว่าโทรศัพท์มันนั่นน่ะผมลงมอดไว้มันเล่นอะไรผมเห็นหมด ผมเจ็บนะ แบบตายทั้งยืนน่ะเห็นน่ะแต่ผมก็ทนแบบทำไปทำไปทำไปพอถึงจุดพลิก คือนอกใจไม่เป็นไร นอกกายไม่ได้เว้ยพอมันจะไปผมเลยปล่อย ทีนี้มันกลับบ้านไป คนบทจะเสียของที่มันรักหรือของที่มันหวงแหนมันไปขอตังค์เขาทีนี้พอมันออกมาแล้วเนี่ยมันหมดผลประโยชน์ไงฟังนะอันนี้ไม่ได้ประจานแฟนนะถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ดัดนิสัยไม่ได้ คือมันขอไม่ได้นะจริงๆถ้าไม่รักกันจริงๆอ่ะถ้าไม่อยู่ร่วมบ้านกันคือเขาอยากกินอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ซีเรียสคือผมก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรผมเป็นคนที่ไม่แคร์เรื่องขี้ชื่อเสียงเหี้ยอะไรอยู่แล้วแค่อยากจะแชร์ประสบการณ์นี้ให้ฟังนะครับ คือ แล้วผมจะปล่อยให้มันว่าง 3 วัน คือให้มันคิดได้ตอนเงินมันหมด มันแอบกิ๊กอยู่แหละ แน่ๆแหละ แล้วพี่น้องมันน่ะ จะบอกให้เหมือนกัน คือต้องเข้าใจถ้ามีผลประโยชน์ทุกคน จะใช้ประโยชน์นั้น ถ้าหมดประโยชน์โดนลุม ไทบ้านอาม ไทบ้านก็ลุม ลุมด่า ลุมประชาทัณฑ์หยังซี้ ว่ามึงได้ผัวดีปานนั้น มึงคือหนีมา ผมวางแผนเอง ผมเป็นคนก่อเรื่องนี้เอง ขอโทษ อีพ่ออีแม่เอ้ย คันว่าเองซี้ ลูกเจ้าก็บ่เซาดอก ข้อยก็เป็นไหมเขาแหละ ตัดนิสัยมัน แล้วทีนี้ ก็ นั่นแหละ ตามนั้นแหละ นะ แล้วแต่บุญตกรรมแหละ เพราะว่าผมเองก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร ผมรักของผม ผมถึงทำอย่างนี้ ถ้าใช้ความรักเข้าแลกนะ คอยดูผลลัพธ์ เดี๋ยวผมลงคลิปนี้อยู่ มันจะเป็นเหมือนเดิมไหม ครับผม ขอบคุณ